สุดจัดคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือน่ารักกว่าเดิมนะครับน่าเอ็นดูกว่าเดิม <laughs> สวัสดีกันด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่ใน map ไม่ใช่ Pet Simulator นะครับแต่มันคือ Pet Simulator G นะครับ ตัว G อะนะครับ X Y Z แล้วก็ G มีหมดแล้วนะครับณตอนนี้เหลือจะชื่อ ก็ตามชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปเลยนะครับ อีเวนท์ halloween นี่ halloween อีเวนต์นะครับเหมือนของบิ๊กเกมเลยอะ ประตูนี้เลยนะครับตึกนี้เลย แต่ก่อนที่จะเข้าไปในอีเวนต์เนี่ยเดี๋ยวผมขอพาดูบรรยากาศก่อนนะครับนี่คือบรรยากาศใน Pet Simulator G นะครับ อ่ะด้านข้างประมาณนี้นะครับ มีตัวอะไรนี่ตัวอัปเกรด ประมาณนี้นะครับ ดูบอร์ดดิ อะไรนี่ Squid Game ฮะ ได้ยินใช่ไหม เดี๋ยวเพิ่มเสียงให้นะครับ เหลือจะเชื่อกูโกวามาเลย <laughs> หัวจะปวด ปกติ โอเค ไม่มีอะไร เฉพาะบอร์ดที่มันเป็น3แรงแมวแล้วกันนะครับเนี่ย3รูปไฟเนี่ย เหมือนเดิมอันนี้ โคตรปั่นและเสียงโคตรดังอ่ะบอร์ดอันนี้นะครับ <laughs> โคตรปั่น ไม่มีอะไร แปวแปว บอร์ดกล้วย แต่ละบอร์ดผมจะหลุด ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ปกติ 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 อ๋อนี่บอร์ดระเบิดนะครับ อันนี้ก็ปกติอ่ะอันสุดท้าย พิกเซล ปกติโอเค ลดเสียงก่อนเลยโคตรจะดัง เข้าไม่ได้ อันนี้ ใช้100,000 diamond พอดีเลยนะ เอาเข้าไม่ได้อยู่ โอเค ร้านค้า อันนี้ซื้อได้นะครับใช้หน่วยเงินวันคริสต์มาสนะครับ โอเค โลกอะไรนี่ ลองไปดู ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ แล้วก็อันนี้ โซนอะไรเอ่ยนะครับ มีแค่ตู้สุ่มเหรอ 250,000 กับ 2.5 billion แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นพื้นที่เหมือนกับ โซนเกิดเลย ใช้หน่วยเงิน rainbow นะครับ ซึ่งไม่มีเหมือนกัน เข้าได้ไหมนี่ ไม่ได้เฮ้ยอ๋อโอเค ไม่มีอะไร แล้วก็ตู้สุ่ม ล็อกอยู่นะครับ แล้วก็ใครที่เล่นแบบนี้นะครับ ใส่โค้ดฟรีด้วยนะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดเลย FREE นะครับ ใส่ไปเลย มันจะใส่สัตว์เลี้ยงได้30ตัวนะครับ และก็ได้ตัวยักษ์เหล่านี้มาด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้กี่วันนะสำหรับแบบเรียนแบบเนี้ย <laughs> เอาไป ไม่ต้องพูดเยอะ ฮาโลวีนเลย นี่คืออีเวนท์ halloween นะครับ ของ map Pet Simulator G มีตู้สุ่มนะครับ ใช้หน่วยเงินฮาโลวีนเลย ไม่มีเหมือนกันครับ ไม่มีเงินเหมือนกัน เฮ้ย กล้วยกล้วย กล้วยยักษ์เป็นอะไรเอ่ยนะครับ น่าจะเป็นกล้วยยักษ์ ว้าว แล้วก็อันนี้ ตู้สุ่มผีนะครับ <laughs> มีผีหลายตัวหลายขนาดเลย แค่นี้เลยนะครับ ในอีเวนต์แต่มันไม่มีเงินไง มันต้องฟาร์มยังไงอะ เอาแล้วมันไม่มีกองเงินอะไรให้ฟาร์มเลย แล้วหาเงินยังไงอะ เข้าได้ปะ I like money ผมก็ I like money นะครับ ผมก็ชอบเหมือนกัน เฮ้ย บอดเก็บได้ปะไม่ได้ ไม่ได้ ถ้วยรางวัลเพียบเลยวะ กดรับอันนี้ได้ปะมีเงินปะ ได้ปูไทยมานะครับ ได้เงินปะ ไม่ได้เงิน ตู้สุ่มอะไรนี่ คนสุ่มเยอะจัง 11 billion นะครับ fantasy coin ไม่มีนะครับ ไม่มีเงิน เฮ้ย อันนี้ ถูกเลย เท่าไหร่ 35 diamond นะครับ เป็นกล้วยนะครับ มีลิงด้วยอ่ะลองดู ได้กล้วยมาหมดเลยนะครับ 3 อัน 3 ตัว 3 ลูก <laughs> โอ้โห ดวงโคตรดี กี่เปอร์เซ็นต์นี่ น่าจะ 99% นะครับ เฮ้ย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 กล้วยยักษ์กล้วยยักษ์ อ่ะใส่เลยใส่เลย เป็นไง กล้วยยักษ์ <laughs> ตอนนี้ได้เงินมาแล้ว 8,000 นะครับ สัตว์เลี้ยงมัน drop เงินด้วยนะครับ เดี๋ยวรอให้ครบหมื่นเดี๋ยวค่อยปลดล็อกโซนนะครับ โอเคมาต่อเนื่องมาต่อเนื่อง เอาใส่ไป1 2 3 4 4กล้วยนะครับ4ลูก4อัน เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยทำไมมันโตจังอ่ะ อุ้ยอันนี้คือแบบโคตรใหญ่โคตรกล้วย <laughs> มันต้องเรียกว่ากล้วยนะครับ ขนาดนี้เนี่ย <laughs> มันเรียกกล้วยปกติไม่ได้นะครับ ทีมกล้วย <laughs> โคตรเท่เลยนะครับไม่เหมือนใครด้วย <laughs> เท่จัดจัด ลูกก่อนหน้านี้ก็ว่าอิ่มทั้งครอบครัวแล้วนะ เจอแบบโคตรกล้วยเข้าไปคือแบบทั้งหมู่บ้านนะ กินทั้งหมู่บ้าน แล้วทำไมเงินยังไม่ได้นี่ มัน 8,000 ตั้งนานแล้วนะ ซูมมาเลย ซูมเข้ามาที่หน้า ซูมมาอีก อีก โอเคประมาณนี้นะ สุดจัดขอบนหน่อยนะ สุดจัดต้องยืน AFK เป็นชั่วโมง เพื่อที่จะให้ได้เงินมา 10,130 บาทนะ <laughs> คือแบบ สุดจัดยืนโคตรจะเมื่อยขาเลยนะครับ AFK อย่างนาน เอาไปปลดล็อก โอเค แล้ว ก่อนหน้านี้มันมีที่ฟาร์มไม่ใช่เหรอ ที่มองจาก โซนแรกเข้ามา แล้วทำไมพอปลดล็อกมัน ไม่มีที่ฟาร์ม เอ้าโซนถัดไปก็ไม่มีนะ เซิร์ฟ bug เหรอ เดี๋ยวลองย้ายเซิร์ฟดูนะครับ มีปะ โอเคโอเค มีนะครับมี ฟาร์มได้ไหมนี่โอเคฟาร์มได้นะครับ ได้เงินมาอย่างเยอะนี่ไง ได้เงินมาแล้วนะครับหน่วยเงินฮาลาวีน ปลดล็อกต่อเลยสุดจัด กล่องอะไรอะ ได้แมวมานะครับ Cloud Cat ไม่มีที่ฟาร์ม หรือมันยังไม่ drop ไปโลกที่สอง โลกที่สองก็มาได้นะครับ แต่ไม่มีกองเงินให้ฟาร์มนะครับ <laughs> บักอีกแล้ว ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ236 ล้าน30เอาเดี๋ยว ขึ้นขึ้นลงลง เอา นิ่งยัง โอเคนิ่งแล้วนะ243 ล้านครับ น่าจะพอ ไปฮาโลวีน หวังว่าจะพอนะ โอ้โห 2.75 billion ครับ <laughs> 350 ล้าน150 ล้าน 11.6 billion อ๋อสภาพ <laughs> ตู้นี้ตู้เดียวและก็ตัวเดียวเลยนะครับ150 ล้าน เอามา ยัดน้ำยาบูทอุ้ย โอ้ my god lucky ว้าว ใช้เป็นหนึ่งใบ เอาตา lucky ใช้ไป super lucky ใช้ไป ขอแจ่มๆเลยนะ ทีเดียวตัวเดียวรู้เรื่อง ดูดิ มันหน่วงจัดโอ้โห เฮ้ย อะไรเอ่ยตัวนี้โอ้โหนึกว่าจะเป็นตัวยักษ์201 trillion นะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ถ้าได้ตัวใหญ่ตัวยักษ์เนี่ย น่าจะหล่อเท่กว่านี้นะ แล้วทำไมไม่ขึ้นไปเล่าสุดจัดน้องรัก เนี่ยถ้าได้ตัวใหญ่นะครับ ความหล่อเท่จะแบบบวก 100% เลย แต่เงินมันหายากเกินไปว่ะ หายากแบบยากจัดๆสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นอีเวนท์ halloween นะครับก็ มาลองเล่นได้นะครับใน map Pet Simulator G นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งค์ map ไว้ให้นะครับก็รีบมาเล่นนะครับก่อนที่ตัวเกมจะ โดนปิดเซิร์ฟโดนปิดนะครับ ไม่รู้ว่าจะยังเล่นได้อีกกี่วันนะครับ map ก่อนหน้านี้ที่เลียนแบบ Pet Simulator X เนี่ย ก็ ไปทั้งหมดแล้วนะครับบินไปทั้งหมดแล้ว <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปละบาย